ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม กับมื้อนี้เราก็มาอยู่กับคอกควายพ่อไก่คือเก่าเนาะครับ อ่ะสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
เอาแนะนำตัวได้ครับ
จ้าชื่อว่าแนนจ้า
โอ้ชื่อว่าแนนเนาะเป็นเป็นหยังกับพ่อไก่ครับผม
จ้า ลูกสาวจ้า
เป็นลูกสาวพ่อไก่เนาะครับเนาะเอามื้อนี้คุณพ่อเพิ่นไปทางไหนครับ
จ้า อ่าเพื่อนพาพ่อไปหาหมอจ้าพาปู
โอ้เพิ่นพาพ่อโอ้พาพาพ่อพาปูโอ้ก็มีศักดิ์ว่าเป็นปู
จ้า จ้า
เอาพาปูไปหาหมอเนาะ
จ้า
พ่อไก่เพิ่นเลยบ่ได้ว่างมามาถ่ายคลิปเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาบานี้ ไปเบิ่งกันที่แม่แรกเนาะครับเนาะเอาบานี้ตัวนี้ สถานะเพิ่นเป็นไงครับ
ท้องจ้า
โอ้สถานะนี่คือท้องแล้วแม่นบ่ครับผม
ท้องแปดเดือนกว่าจ้า
โอ้ท้องท้องแปดเดือนกว่า
จ้า
ท้องก็พอได้ครับผม
เพชรเจริญจ้ะ
พอเพชรเจริญเนาะเพิ่นได้ลูกจักโตแล้ว
ตัวหนึ่งจ้ะ
โอ้เพิ่นได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
จ้า
โอ้พี่น้องเบิ่งส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ร้อยสามสิบหกบวกลบจ้ะ
โอ้ร้อยสามหกบวกลบเด้อพี่น้อง เอาไปนี่พี่น้องมีแต่ถ้าไปกินน้องนะครับเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งต้นโตเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะเอาเบิ่งต้นโตเบิ่งเล่าคิงเพิ่นครับ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะที่กำลังมองหาไป พัฒนาไปเลี้ยง ใส่หวานใส่หญ้ากันแท้หน้าช่วงนี้พี่น้องหญ้าหลายเนาะเอาไปเลี้ยงไปใส่หญ้าไว้ครับผม ตัวนี้คือเฮารับประกันทองเล่นบ่ครับ
รับประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โอ้รับประกันทองล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ
จ้ะ
ก็คือ ถ้าว่าครอบครัวพ่อไก่ถ้าว่ารับประกันก็คือรับประกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ่งหน้าตาครับผมบัดนี้ พี่น้องเบิ่งปากคาบแก้วเนาะครับเนาะ
จ้า
ตาเตี้ยมแก้มจ้ำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเอาเอาชัดๆแล้วเนาะหัวหมอทองเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ปลายหูงอนฟ้อนล่ำเนาะครับเอาส่งเขานี่เขาเอิ้นส่งเขาขั้นซ้อนบ่
จ้ะ จ้าสายเพชรจักหน่อย
<laughs> ติดเพชรอุดรแน่เบิ่งพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำมีครบเด้อครับอ่องข้อขาวครับผม ชัดเจนดีอกเผาใหญ่ๆครับผม ย่อนๆเลยพี่น้อง เล็บกีบเท่าครับผม เอาแบบชัดเจนเลยเนาะพี่น้องเบิ้งคักครับ เล็บหน่อยพี่น้องกำไรเก่าทั้งหลังนะครับ ถุงขาถุงเข่านี่ขาวพี่น้องเอามานี่ เบิ้งขวัญพี่น้อง ขวัญหาบเงินหาบทองตกมาพี่ด้วยพี่น้องพี่ขวัญ ตกสวงตกสวาบเนาะครับเนาะเอา โอ้เพิ่นโมเมน ท้องนี่จนโยดด้วยพี่น้องจนโยดจนนั่นเนาะจน
จ้าสายอ่างจ้า
อนาคตนี่คือ สูงกว่านี้อีกแน่นอนเนาะออกลูกมานี่
จ้า
เพราะว่าเฮาวัดกันล่าสุดนี่ก็คืออยู่ที่ร้อย
ท้องแก่
ร้อยสามหกบวกลบเนาะ
แม่นจ้า
ก็บวกลบไว้เนาะถ้าแม่น อันนี้คือทองเพิ่นโยดแล้วเนาะที่จริงเพิ่นก็ร้อยสามเจ็ดสามแปดพุ่นละพี่น้องเอาเราเปิดราคาไว้ไรปานใดครับ
เปิดไปแปดหมื่นเจ็ดพันจ้า
โอ้แปดหมื่นเจ็ด
จ้า
โอ้พี่น้องเอ้ย
ต่อรองได้จ้า
แปดสิบเจ็ดคะแนนนี่คือต่อรองได้เด้อพี่น้องสำหรับกล้วยแม่บอกแม่พันธุ์เนาะ ซื้อหนึ่งได้สองเด้อพี่น้องเด้อซื้อไปนี่พี่น้องก็มีแต่ถาถึกินน้องเนาะครับ ปลูกผักอีเลือดไว้เลยพี่น้องแต่ว่าปลูกก็คือสิบ่ทันเนาะพี่น้องซื้อตลาดรถเนาะเอา เอามานี่เอาตัวต่อไปครับผม
จ้า
เอาปลูกกันไว้บ้านี้
เอาไว้นี่ล่ะ
เอาผูกไว้บาดนี้เอาบาดนี้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งความอ่างความนั่นเพิ่นเนาะความอ่างความใหญ่เพิ่นครับพี่น้อง นี่ก็คือรับประกันท้องกันล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ เอาบาดนี้ เอามาเบิ่งกันที่แม่ที่สองเนาะครับเนาะบาดนี้ เอา
จ้า
จับเพิ่น นิ่งๆบาดนี้เอานี่เป็นแม่ที่สองเนาะครับ
จ้า
มาจับ แม่ที่สองนี่สถานะเพิ่นตอนนี้เลยครับผม
ท้องคือกันจ้า
โอ้เพิ่นเป็นแม่ท้องคือกัน
แม่นจ้า
โอ้ เป็นแม่ท้องคือกันเด้อพี่น้อง
จ้า
แล้วบาดนี้ส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
สูงร้อยสามสิบสามบวกลบจ้า
ร้อยสามสามบวกลบท้องได้จักเดือนครับนี่
ท้องเจ็ดเดือนกว่าจ้า
โอ้ท้องเจ็ดเดือนกว่าท้องก็พอยังครับนี่
ท้องเจ้าพายุจ้า
โอ้ท้องก็พอเจ้าพายุเจ็ดเดือนกว่าเด้อพี่น้อง
จ้า
เอาเอาจุงอ้อมลงไปพุ่นนะครับบาดนี้เอาจุงจุงย่างให้เพิ่นเบิ่งครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้แม่นี่ก็ผลเด้อพี่น้องเบิ่งไทยเด้อพี่น้อง โยดเบิ่แล้วเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ถ้ากินน้องเนาะ เอาบาดนี้เอาอยู่หันแล้วบาดนี้ พี่น้องเบิ่งหน้าตาครับผม ปากคาบแก้วเนาะปากคาบแก้วพี่น้องเบิ่ง ตาแต้มแก้มจ้ำเด้อพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำหน้าตานี่สั้นดังคมพี่น้องตานี่ตาตางามตางามตาดวงตาเปิดกว้างดีตางาม อ่าสันดังตรง พี่น้องเบิ่งอ่องข้อครับผมอัตลักษณ์มีชัดเจนเนาะอัตลักษณ์เพิ่น พี่น้องเบิ่งถุงแข้งถุงขาเด้อพี่น้องกีบเล็บกีบเท้าเนาะครับเนาะ เท้าใหญ่ๆครับ อ่องข้อสองอ่องครับผม พี่น้องขวัญ ขวัญหาบเงินหาบทองขวัญตกสวงเนาะตกสวงตกสวาบครับผม
จ้า
เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วเนาะครับนี่
ได้ลูกตัวหนึ่งคือกันจ้า
โอ้ได้ลูกมาแล้วตัวหนึง
จ้า
เอาเอาเอาดึงเพิ่นยับไปพุ่นอีกนะครับ พื้นที่เฮามันแคบเนาะแคบแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นฝนตกเนาะครับเนาะ
ฝนตก
อ่าอีกจักหน่อยนี่ก็สิตกมาอีกเด้อพี่น้องนี่หาจังหวะถ่ายครับผมอืมถ้าบ่ถ่ายก็บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอาบาดนี้ยืนอยู่นะครับบาดนี้ พี่น้อง เอาบาดนี้เบิ่งถ่ายพี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่งหางเพิ่น เบิ่งนมพี่น้อง นมสีเต้าเนาะครับเนาะรับประกันตำนี้คือเก่าแม่นบ่ครับ
จ้านมสีเต่า รับประกันตำหนิจ้า
เบิ่งหางพี่น้องหางหลายหลายเพิ่นบ่เคยจับเด้อพี่น้องเด้ออ่าลูกสาวพ่อไก่เพิ่นก็บ่เคยจับควายเนาะบ่เคยมาจับควายทายเนาะครับเนาะจับเป็นบางเทื่อก็เลยบ่ได้ลึงปานใด อ่าก็เลยบ่ได้ลึงปานใดคือพ่อไก่เอาเราเปิดราคาไปหลายปานใดครับแม่นี่
เปิดเจ็ดหมื่นเจ็ดพันจ้า
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดคะแนน
จ้า
โอ้พี่น้องสำหรับควายแม่อ่างๆใหญ่ๆเนาะก็คือซื้อหนึ่งนี่ได้ได้สองเนาะครับเนาะ
จ้า ซื้อหนึ่งในสองจ้า
อ่ารุ่นเอาที่ว่าที่เป็นตัวผู้หรือเป็นตัวเมียเนาะครับ เอาสถานะเพิ่นท้องจักเดือนก่อนครับ
ท้องเจ็ดเดือนกว่าจ้าเจ้าพายุ
เจ็ดเดือนกว่ากับพ่อเจ้าพายุเนาะ
จ้า
โอ้พี่น้อง หน้าตาเพิ่นดีเด้อพี่น้องหน้าตานี่หน้าคมพี่น้องนี่สั้นดังคมกระบาลใหญ่
ดังครบ
กระบาลใหญ่เบิ่งช่วงต้นโตพี่น้อง ซื้อไปนี่พี่น้องก็คือว่าถ้ากินน่องรถเนาะบ่ต้องไป
จ้า
จับส่งจับสัตว์ให้มันยากก็คือว่าทารุ่นรถครับบัดนี้
รอคอร์ด
อ่า ทารุ่น
แม่
ตัวผู้หรือตัวเมียเท่านั้น เอาจุงย่างไปทางพี่อีกครับบัดนี้
มา
ก็มีเสียงลมแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศฝนกำลังสิตกเนาะ ฝนกำลังสิตกอีกจักหน่อยนี่ก็สิมาแล้วนี่ถ้าบ่หาโอกาสถ่ายตอนนี้ก็ ก็คือสิบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าฝนฝนก็มาเนาะฝนใหญ่ เอามานี่ เปิดไว้ในราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เด้อพี่น้องเด้อทองกับเจ้าพายุเนาะครับเนาะเจ็ดเดือนกว่าเอาเอาตัวต่อไปครับผมบัดนี้
จ้า
เบิ่งพี่น้องเบิ่งการนั่นรวดพี่น้องเอ้ยเบิ่งความอ่างความใหญ่เด้อครับ เอาเอาตัวต่อไปครับบัดนี้ มื้อนี้มีนำเสนออยู่สามตัวเนาะ
จ้า
สามตัวแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆ เอาบาดนี้ตัวนี้เลยครับผมบาดนี้สถานะเพิ่น
ตัวนี้อ่าเพิ่งผสมจ้ะ
โอ้เพิ่งผสมเฮาผ่านรอบไปก่อนครับ
อ่าผ่านรอบหนึ่งจ้ะ
โอ้นี่คือผสมไปแล้วผ่านรอบนึงเนาะ
จ้า
ผ่านรอบนึงผสมตัวใดไปครับผม
เจ้าสั้นจ้ะ
ผสมเจ้าสั้นเนาะครับเจ้าสั้นนี่ของเอ่อสอสมัยฟาร์มเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
เพราะว่าควายมาจากทางขอนแก่นเฮานี่แหล้วเนาะครับเนาะ
จ้า
แล้วบัดนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
สองตัวจ้ะ
โอ้ได้ลูกสองตัวผสมเขาท้องไปนี่ก็คือตัวที่สามให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอา
แม่นจ้ะ จ้า
โอ้พี่น้องเอาบานนี้ ส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ร้อยสามสิบสี่บวกลบจ้ะ
ร้อยสามสิบสี่บวกลบเนาะโอ้พี่น้องอัตลักษณ์เพิ่นมาเต็มเลยพี่น้อง ชัดเจนดีเนาะครับเอา คือว่าแหละเนาะเพิ่นบ่เคยจับควายเนาะครับปากคาบแก้วเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นขี้ดินเนาะ
กิน กินหญ้า
เออเบิ่งพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำเนาะครับเนาะตาแต้มแก้มจ้ำมีครบเด้อพี่น้อง
จ้ะ
พี่น้องเบิ่งข้ออ่องสองอ่องบักนี้อกเข่าย่อนๆครับผม กีบเล็บกีบเท้าครับผมกีบเล็บ เล็บควายใหญ่เนาะกีบเล็บใหญ่ดีครับผม
จ้า
ถุงขานี่ขาวพี่น้อง เอาแบบชัดเจนรถส่งเขานี่เป็นส่งเขาคาราบาวเด้อพี่น้องเด้อ
คาราบาวสายคาราบาว
ส่งเขาสายอนุรักษ์เนาะครับผมแต่ว่าเพิ่นสิตีสายเพชรอุดรแน่ครับผม อ่าเพราะว่าลักษณะนี่ออกเป็นทางสายเพชรอุดรแต่ว่าเป็นส่งเขานี่เป็นสายพัฒนาโอ้ยสายอนุรักษ์
สายเพชร
สายอนุรักษ์ให้พี่น้องซื้อไปนี่ครับ
กับ
เอาไปล่อรุ่นเอาเนาะเอาไปล่อรุ่นเอาครับผมไปรุ่นว่า
รอรุ่นจ้า
เพิ่นสิติดหรือบ่ติดเนาะเพราะว่าเฮาก็ผสมไปให้แล้วเนาะครับเนาะผสมเจ้าสั้นเนาะครับ
จ้า
เบิ่งพี่น้อง กำไรนี่กำไรเก่าชัดเจนเลยพี่น้อง กำไรเก่าครับผมกีบเล็บกีบเท้าดีๆเด้อพี่น้องเด้อรับประกันตำนี้เนาะครับเนาะ
รับประกันตำหนิจ้า
เอาเบิ่งเบิ่งหางเบิ่งท้ายปะนี้ โอ้พี่น้องใหญ่เด้อครับใหญ่หนา ใหญ่หนาพี่น้องเบิ่งแต่ผู้จุงเลยครับผู้จุงกับควายเลยครับ ใหญ่หนาดีพี่น้อง เบิ่งเบิ่งหางเบิ่งท้ายพี่น้องหางนี่ลายครับผม นมซีเต้าครับ หางนี่เป็นพั่วเลยครับ ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่สำหรับพวกสายเขาเนาะสายพัฒนาครับผมนี่แหละพี่น้องควายไทยอัตลักษณ์เพิ่นก็คือทรงเขาครับผม นี่แหละครับผม เอาเราคะแนนเพิ่นเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดหกสิบเจ็ดคะแนนจ้ะ
โอ้เปิดไว้ในราคาหกหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองเลยเนาะ
หกหมื่นเจ็ดพัน ต่อรองได้จ้ะ
โอ้มีรถรับส่ง
มีอยู่จ้ะรถรับส่งจ้ะ
โอ้มีรถรับส่งเด้อพี่น้องถึงหน้าคอกหน้ารักเนาะราคานี้เขาก็เปิดให้ต่อรองเลยเนาะครับเนาะ
จ้ะ
โทรมาสอบถามเบิ้งครับผมที่คอก ควายพอไก่เนาะครับ เบิ้งเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่เด้อพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยเด้อควายตัวใหญ่ครับผม คุณสำหรับแม่บอกแม่พันธุ์อีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาคลิปนี้เขาก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเอาบัดนี้ มื้อนี้พอเพิ่นบ่ว่างเนาะครับเนาะก็คือเพิ่นพา
ปูไปหาหมอจ้ะ
พาปู่ไปหาหมอ <laughs> กับมื้อแลงพุ่นละเพิ่นสิได้มาเนาะพี่น้องก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
จ้ะ
อาจสิจับบ่นั่นแน่เนาะอาจสิจับแบบเก่งๆแน่ครับผมจับแบบเก่งๆแน่สนทนาอาจสิแบบ บ่ไอ้นั่นปานใดเนาะคือว่าแหละเพิ่นบ่คือพ่อไก่ผู้เพิ่นเคยจับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เขาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผมขอควายพ่อไก่คือเก่า อ่ะเฮาก็จะได้หาควายดีๆหาควายงามๆให้พี่น้องได้รับ ชมรับฟังคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า